สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจนจะขอมารีวิวเครื่องใช้ที่ทำให้เจนมีความสุขมากนะคะ ได้เติมเต็มจินตนาการในวัยเด็กค่ะ นั่นก็คือทาดา เตียงสองชั้นค่ะ สาเหตุที่เจนต้องใช้เตียงสองชั้น เพราะว่าเจนต้องการรีโนเวทคอนโดเก่าของเจนนะคะ ซึ่งมีพื้นที่ไม่กว้างไม่กว้างนักนะคะ ให้เป็นห้องทำงานแล้วก็สตูดิโอค่ะ โดยที่เฟอร์นิเจอร์เดิมบางส่วนอย่างเช่นโซฟาตัวนี้ค่ะ เจนต้องการรักษาไว้ แต่ก็ไม่รู้จะ move ไปทางไหนก็เลยคิดว่าถ้าเราลดขนาดเตียงจากเตียงหกฟุตเดิมเป็นเตียงเดี่ยวอะค่ะ ขนาดสักสามฟุตสามฟุตครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะประหยัดพื้นที่ห้องไปได้มาก ก็เลยเป็นที่มาของเตียงเตียงนี้นะคะ กว่าจะได้เตียงอันนี้มานะคะ เจนก็เดินหาในร้านขายเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังๆก็หลายร้านนะคะ เตียงก็จะมีตั้งแต่แบบราคาหลักพันหลักหมื่น เท่าที่เห็นแพงที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันกินพื้นที่มากอะค่ะ สุดท้ายก็เลยไปที่อีเกียนะคะ แล้วก็ได้พบ เหมือนเป็นพรหมลิขิตค่ะ ก็ได้พบตัวนี้ที่แผนกเด็กค่ะ การที่เราได้พบกันที่แผนกเด็กอะค่ะ ทำให้เราอะจะต้องคิดไว้ในใจเลยว่าเด็กเนี่ยมีน้ำหนักน้อยกว่าเราที่เป็นผู้ใหญ่อะเยอะมากนะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยมีความคล่องแคล่วในการปีนบันไดอะค่ะ สูงกว่าเราแน่นอนค่ะ อย่างเราอายุมากแล้วอย่างเงี้ย เราก็ต้องคิดว่าเราจะปีนขึ้นเตียงเนี่ยไหวไหม หรือว่าจะปีนขึ้นไปได้อีกนานแค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องที่เจนกังวลนะคะ กลับมาดูเรื่องโซฟาที่เป็นโจทย์ตั้งแต่แรกในการซื้อเตียงสองชั้นที่ข้างล่างโปร่งนะคะ ตอนแรกเจนก็คิดว่าพื้นที่ในการวางโซฟาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด เพราะว่าเหมือนกับมีอะไรมาครอบอะค่ะ แต่พอใช้ชีวิตจริงๆแล้วอะก็สามารถนั่งได้สบายเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า พื้นที่ของเราอะมันน่ารักขึ้น เพราะว่าเราสามารถห้อยนู่นห้อยนี่ได้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในเคฟอะค่ะ อยู่ในถ้ำอะค่ะ ซึ่งก็จะมีความปลอดภัยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เมื่อตัดสินใจซื้อเตียงนี้ที่อิเกียแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำการนัดวันจัดส่ง แล้วก็ทำการประกอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ติดว่าเสียดายค่าประกอบเตียงนะคะ เจนแนะนำเลยว่าให้ใช้บริการประกอบที่บ้านของอิเกียนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก เอ่อส่วนประกอบมันค่อนข้างมีน้ำหนักอะค่ะ แล้วมันก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยของเราอะ การขันน็อตหรืออะไรไม่แน่นเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อการใช้งาน แล้วก็ขนาดมันค่อนข้างใหญ่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยู่คอนโดคนเดียว หรืออยู่กับเพื่อนสาวด้วยกันที่ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงแบบเจนมากนักอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้บริการไปเลยค่ะ ในการนัดวันให้อิเกียมาส่งของที่คอนโดนะคะ เพื่อนๆต้องดูด้วยนะคะว่าระเบียบของคอนโดเนี่ยให้ผู้รับเหมาหรือว่าช่างเนี่ย เข้าบริการได้ทุกวันหรือเปล่า อย่างของคอนโดเจนเนี่ย ถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยไม่อนุญาตเลย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรานัดวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมาเสียเที่ยว เราก็จะต้องเสียค่าบริการเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งหลีกเลี่ยงได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆระวัง ประเด็นต่อมานะคะที่เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจก็คือเรื่องการซื้อฟูกค่ะ ขนาดเตียงเดี่ยวของอิเกียเนี่ยจะมีไซส์ที่แตกต่างจากเตียงที่ขายในประเทศไทยทั่วไปนะคะ เพราะว่าเตียงเดี่ยวของอิเกียจะมีไซส์อยู่ที่สามฟุตค่ะ ในขณะที่เตียงเดี่ยวในตลาดทั่วไปในห้างของไทยอะไรเงี้ยมันจะอยู่ที่สามฟุตครึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเพื่อนๆก็ควรจะเลือกซื้อฟูก จากอิเกียไปเลยนะคะ ทีนี้หลังจากซื้อฟูกแล้วเนี่ยผ้าปูที่นอนค่ะก็จะเป็นประเด็นต่อมา เพราะว่า อิเกียเนี่ยจะขายแต่ผ้าปูรัดมุมนะคะ แต่ว่าของเจนเนี่ยต้องการใส่ topper บนที่นอนด้วยนะคะ ซึ่งถามพนักงานขายแล้วเขาบอกว่าเอ่อขนาดผ้าปูเนี่ยมันจะไม่ได้รองรับการเพิ่มความสูงของ topper เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเจนก็เลยจะต้องซื้อผ้าปูจากข้างนอก ซึ่งสิ่งที่เจนเลือกก็คือผ้าปูที่เรียกว่า flat sheet นะคะ คือไม่รัดมุมนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราสามารถปรับได้ว่าเตียงขนาดเท่านี้แต่ผ้าปูก็ยังเหลือพอที่เราจะทำให้เตียงมันตึงได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูที่นอนกันแล้วนะคะ มุมส่วนตัวเลยนะ Welcome to my world ค่ะ เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วหัวป๊อกกับเพดานเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องระวังต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องการปูผ้าปูที่นอนค่ะ ซึ่งมันจะยากกว่าการปูผ้าปูที่นอนในเตียงที่ตั้งอยู่บนพื้นนะคะ เพราะว่าพื้นที่ในการขยับตัวของเราอะค่ะ มันจะ น้อยลงกว่าที่เราใช้บนพื้นดิน <laughs> พื้นห้องมากนะคะ เดี๋ยวเจนจะวัดให้ดูนะคะว่าจาก ผิวของเตียงนอนเนี่ยขึ้นไปถึงเพดานเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่ นะคะ สูงประมาณ หกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ซึ่งการที่เราจะปูผ้าให้ตึงเนี่ยเราก็จะต้องมีเทคนิคซึ่งไว้วันหลังอ่ะถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวเจนจะมาปู ปูผ้าปูที่นอนให้ดูนะคะ ขออนุญาตนอนคุยนะคะ เนื่องจากเตียงของเจนเนี่ยมันจะแคบนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่วางของอ่ะก็จะไม่ค่อยมีนะคะ หรือมีอ่ะเจนก็กลัวว่ามันจะหล่นพื้นแล้วเกิดความเสียหายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเจนก็เลยตัดสินใจติดตั้งเชลฟ์ค่ะ เพื่อให้แบบเรามีพื้นที่ในการวางของมากขึ้น สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องคำนึงถึงในการติดตั้งเชลฟ์ก็คือเรื่องการเจาะผนังนะคะ ต้องระวังว่าผนังมันจะร้าวหรือเปล่า แต่เจนโชคดีว่าเจาะแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะสามารถวางของได้เท่าที่เราจำเป็นต้องใช้ในการนอนหนึ่งคืนนะคะ เจนซื้อโคมไฟในลักษณะนี้มาใช้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะเจนเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะคะ ก็จะใช้เวลาอ่านหนังสือค่อนข้างนานในแต่ละคืน ก็เลยติดไฟไว้ตรงนี้ แต่จริงๆอ่ะจะติดไว้ที่หัวนอนก็ได้นะคะ แต่ว่า รู้สึกว่าติดทางนี้เราสบายใจกว่านะคะ นอกจากแสงที่จะใช้อ่านหนังสือบนเตียงแล้วเนี่ย เวลานอนอ่ะปกติแล้วเจนจะปิดไฟทั้งห้องนะคะ แต่ไม่สามารถทำได้ ในกรณีที่ใช้เตียงสองชั้น เพราะว่ามันอาจจะเดินแล้วพลาดตกบันไดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าอยู่คนเดียวอ่ะก็จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเจนก็เลยซื้อโคมไฟเข้ามาเพิ่มนะคะ ซึ่งเจนก็จะเปิดไว้ตลอดคืนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูภาพ ในการเลือกซื้อโคมไฟที่จะใช้ส่องสว่างทางเดินนะคะ เจนแนะนำว่าเพื่อนๆอาจจะเลือกซื้อโคมไฟที่มีการหรี่ระดับความสว่างได้ก็น่าจะดีนะคะ เพราะว่าอย่างโคมอันนี้เจนซื้อเพราะว่าเจนชอบนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูว่ามันหรี่ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันจะแสงค่อนข้างจ้าตอนกลางคืน ถ้าเพื่อนๆที่ไวต่อแสงในการนอนหลับเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดี แต่สำหรับเจนไม่มีปัญหาอะไรค่ะ หลับได้ตามปกติค่ะ สิ่งที่เราต้องคิดอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือว่า อุณหภูมิในการนอนนะคะ เดิมเนี่ยห้องของเจนน่ะติดแอร์ตัวเดียวนะคะ ก็พอแล้ว แต่ว่าพอมานอนเตียงสองชั้นเนี่ยแอร์ตัวเดียวมันไม่พอค่ะ แต่ว่าก็ไม่คุ้มที่จะติดสองตัวนะคะ เจนก็เลยแก้ปัญหาว่าตอนกลางคืนเนี่ยเจนจะเปิดแอร์ตามปกตินะคะ แล้วเจนก็จะเพิ่มพัดลม เขาเรียกว่าอะไรพัดลมตั้งพื้นนะคะ ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็จะทำให้นอนสบาย แล้วข้อดีนะคะก็คือว่าตอนเช้าเนี่ยหลังจากที่เราตื่นมาสักตีห้าเนี่ยพอเราไปปิดแอร์นะคะ อุณหภูมิจะเย็นสบายมากเพราะว่าผนังปูนนะคะมันเก็บความเย็นไปแล้ว มันทำให้เรานอนโดยไม่ต้องมีแอร์เนี่ยไปถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงได้เลยค่ะ แต่ว่าใครจะนอนได้นานขนาดนั้นนะ สิ่งที่เจนลืมคิดไปอีกข้อหนึ่งนะคะ คือตำแหน่งที่ตั้งเตียงค่ะ คือเจนอะตั้งเตียงอะตรงตรงกับประตูทางเข้านะคะ ซึ่งประตูทางเข้าของเจนอะมันมีตาแมวอะค่ะ แล้วเจนอะเป็นคนชอบฟังพวกสถานีผีดุ Ghost Radio อะไรมาก เรียกว่าเปิดฟังตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันบางทีมันก็จะกลัว เพราะว่าเวลาเรามองเนี่ยเราสามารถมองทะลุตาแมวไปได้อะค่ะ ว่าข้างนอกเนี่ยมีอะไร อันเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับจินตนาการของของเจนเองละกันค่ะ ว่าวันนั้นน่ะจะหลอนตัวเองแค่ไหน แต่วิธีแก้ก็คือเราสามารถหาอะไรมาปิดตาแมวได้แบบที่ในโรงแรมเขาทำค่ะ ซึ่งก็คิดว่าต่อไปก็คงจะต้องทำค่ะ วิธีแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ในการวางของบนที่นอนที่แคบอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถซื้อพ็อกเก็ตแบบนี้มาเสริมได้นะคะ ซึ่งตอนกลางคืนนะเจนก็จะเอาไว้ใส่ขวดน้ำนะคะ จะได้ไม่ต้องลงไปเปิดเอาน้ำที่ตู้เย็นบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีกระจกนะคะ แล้วก็มี ลิปบาล์มค่ะ เพราะว่า ปากแห้งมากนะคะ เป็นสิ่งจำเป็น นี่ <chuckles> อวดซะเลย นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีพื้นที่เก็บมากขึ้นค่ะ นอกจากประเด็นที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วอะค่ะ ซึ่ง ทุกข้อบกพร่องอะไรเนี่ย เจนคิดว่ามันมีทางแก้ได้อะค่ะ พอเจนแบบแก้ไขมันแล้วอะค่ะ เจนก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตกับเตียงเดี่ยวสองชั้นตอนอายุมากๆแล้วเนี่ย ก็ทำให้เจนมีความสุขมากขึ้นนะคะ เหมือนเราได้ทำตามความฝันในวัยเด็กที่อยากนอนเตียงสองชั้นมาตลอดนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็แฮปปี้มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆที่ เอ่อข้อเข่ายังโอเคอยู่แล้วอายุเยอะอะค่ะก็ไม่ต้องกังวลนะคะยังสามารถใช้เตียงสองชั้นได้ค่ะเพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ในคอนโดค่ะ ไปนะคะเดี๋ยวคราวหน้ามีเรื่องน่าสนใจจะมาแชร์อีกนะคะ